ข่าวด่วนครับทุกคน จริงไหมครับ เพลงของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เตรียมปล่อยวันที่ 1 แต่มีข่าวหลุดวงในนะครับว่าจะปล่อยชนกันกับค่ายยักษ์ของเกาหลีครับทุกคน เรียกได้ว่ากระแสนี้นะครับอุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยก็เอามาพูดก่อนเลยนะครับ เพราะว่ามีข่าวแว่วๆนะครับว่าค่ายยักษ์อย่าง Baby Monster เนี่ยกำลังจะปล่อยเพลงในวันที่ 1 นะครับ ซึ่งปล่อยวันเดียวกันกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับกับบทเพลงผู้บ่าวคนแรกนะครับ อันนี้อุ้มอิ้มเข้าใจถูกเนาะว่าทางด้านสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดเนี่ยเตรียมปล่อยเพลงครับ ในวันที่ 1 เดือนหน้าถูกไหมครับ 1 เมษาใช่ไหมฮะ คราวนี้นะครับทุกคนก็มีข่าวหลุดนะครับจากFC ของ K-POP นะครับออกมาบอกว่าค่าย Baby Monster เนี่ยกำลังจะเตรียมปล่อยซิงเกิลใหม่ ซึ่งตอนนี้ปล่อย teaser ออกมาแล้วเมื่อ 8 วันที่ผ่านมาคนรับชมเนี่ยอยู่ที่ 18 ล้านครั้งนะครับก็ถือว่ามาแรงเหมือนกันครับทุกคนแล้วก็อ่ะพ่อพ่อแม่แม่ FC ว่ายังไง สู้ไหมนะครับ สู้หรือไม่สู้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการที่เราจะไปสู้กับค่ายยักษ์ของเกาหลีครับทุกคนหนึ่งเลยเนาะค่ายเกาหลีเนี่ยก็จะมีทั้งคนไทยแล้วก็เทศดูไทยเทศ ทีเนี้ย YouTube เนี่ยน่าจะวัดกันที่คนไทยเข้าไปรับชมนะครับ ถ้าคนไทยเข้าไปรับชมเพลงนี้เยอะนะครับ เพลงของอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็อาจจะโดนกระแสเพลงนี้นะครับทำให้เพลงน้อง drop ลงมานะครับทุกคนหรือจะเปลี่ยนแปลงยังไงนิ้วไม่แน่ใจนะ ถ้าบอสโจเขาทราบว่าปล่อยชนกันกับ Baby Monster เนี่ยอาจจะมีการเลื่อนหรือเปล่า อันนี้อาจจะเลื่อนปล่อยก่อน หรือว่าอาจจะปล่อยทีหลังอะไรแบบนี้ดีกว่าไหมนะครับทุกคนเนาะเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเพลงของน้องก็มีโอกาสที่จะติดแฮชแท็กหนึ่งในมาแรงนะครับ ยากเพราะว่าเคยชนกันแล้วนะ Baby Monster เนี่ยเคยชนกันแล้วกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครั้งหนึ่งแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยอุ๋งอิ๋งปล่อยเอิ้นฮักนางเอกน้อยถูกไหมครับ แต่ก็ไม่ต้านไม่อยู่ ต้านอุ๋งอิ๋งไม่อยู่ ในตอนนั้นน่ะคือวัดกับเกาหลีแต่จริงๆเราก็ไม่ได้อยากวัดไงถูกไหมฮะทุกคนเนาะเพราะว่าหนึ่งเลยเขาก็มีฐานทั้งเกาหลีแล้วก็มีฐานทั้งไทยอะไรแบบเนี้ยนะครับเนาะอันนี้เป็นข่าวหลุดนะ อันนี้อุ้มอิ้มยังไม่ได้แน่ใจนะครับ อันนี้มีแฟนคลับของเกาหลีเนี่ยส่งมา ซึ่งเขาก็เป็นแฟนคลับของอุ๋งอิงด้วย แล้วก็เป็นแฟนคลับของวงนี้ด้วย เขาส่งมาว่าพี่อุ้มอิ้มคะเพลงของน้องเนี่ยจะปล่อยชนกันกับ Baby Monster หรือเปล่านะครับ ซึ่งเป็นวงเกาหลีซึ่งมีผู้ติดตาม4ล้าน5นะครับ ซึ่งเขาก็อันนี้เขาก็เพิ่งแบบว่าทำช่องมาเหมือนกัน แล้วก็teaser ของเขามาแรงมากนะ นะครับ teaser ของเขามาแรงมากอะทุกคนปล่อยแค่ 8 วันที่แล้วเนี่ยคนชม 13 ล้านวิวซึ่งต้องบอกว่าคนเนี่ยค่อนข้างให้ความสนใจอยู่ นะครับคนก็คือค่อนข้างให้ความสนใจอยู่ กับค่ายนี้เพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยปล่อยมาก็คือโดนกระแสประมาณว่า เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนกับวงเนี้ย เหมือนกับมาแทนนะครับมาแทนลิซ่าหรือเปล่ามาแทนแบบว่าแบ็คพิงค์เนาะ โอ้แต่ตอนนั้นก็คือปล่อยออกมาก็คือคนดูเนี่ย200 ล้านอยู่ นะครับกับตอนนั้นน่ะ3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย นั่นก็คือเพลงนี้นะครับ Batter Up Baby Monster ตอนนั้นปล่อยมาชนกับอุ๋งอิ๋งจำได้นะฮะตอนนั้นปล่อยมาชนกับน้องเลย อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูเอิ้นฮักนางเอกน้อย นะครับ ใช่ไหมหรือว่าเป็นเพลงยืนหนึ่งเหมือนเขาอะ เป็นเพลงอันนี้นะครับทุกคน เป็นเพลงตอนนั้นปล่อยมาชนกับเอิ้นฮักนางเอกน้อยสำหรับ Baby Monster นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาปล่อยคือปล่อยไม่ได้ตรงกันแต่ว่าเขาปล่อยมาหลายวันแล้วตอนนั้นน่ะเขาปล่อยมาหลายวันแล้วแต่ว่าเพลงก็ยังแรงอยู่นะครับแต่น้องก็ขึ้นไปแทนได้เป็นอันดับหนึ่งของ YouTube Thailand นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะเราได้ทราบข่าวมาว่า เพลงของน้องจะปล่อยกับถ้าปล่อยชนวันที่1กันเลยเนี่ยก็มีโอกาสที่จะติดหนึ่งในมาแรงยากนะครับเพราะว่าติ่งเกาหลีหรือว่าคนที่ชอบเพลงเกาหลีเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะในประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอาจจะเลื่อนดีไหมหรือว่าอะไรยังไงแบบนี้นะครับทุกคนก็มารอติดตามเนาะว่าทางผู้บริหารเขาจะว่ายังไงนะครับ แต่ถ้า FC สู้นะครับนะอุ้มอิมก็บ่ย่าน นะครับ ถ้า FC สู้ พวกเราก็น่าจะบ่ย่านนะทุกคน แต่คิดว่าบอสโจเขาน่าจะดู feedback นะเขาน่าจะดู feedback อยู่ว่าเพลงลูกสาวจะปล่อยชนกับอะไรไหมอะไรแบบนี้นะครับเนาะ นะครับมิมคิดว่าบอสโจเขาน่าจะดูอยู่กระแสต่างๆนะ อ่ะก็มารอกันว่าจะเลื่อนหรือไม่เลื่อนหรือว่าจะปล่อยชนหรือว่าอะไรยังไงทั้งนี้ทั้งนั้นอันนี้เป็นแค่ข่าวหลุดนะว่า Baby Monster เนี่ยจะปล่อยช่วงวันที่1 เมษายนนะครับ หรือว่าเขา plan มาแล้วนี่มิมก็ไม่แน่ใจ ใครทราบ เนาะใครทราบก็คอมเมนต์มาได้ ใครทราบก็คอมเมนต์มาได้นะครับ นะสำหรับเพลงผู้บ่าวคนแรกเนาะก็ได้มีการเข้าห้องอัดไปแล้วเมื่อวานนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็คือน้องเต็มที่มากจริงกับทุกผลงานนะครับทุกคนแล้วก็งานที่ออกมาแต่ละชิ้นเนี่ยโอ้โหถ้าไม่ดีไม่ปังอุ๋งอิ๋งไม่ปล่อยผ่านแน่นอนนะครับบอสโจไม่ปล่อยผ่านสู่สายตาประชาชนแน่นอนเมื่อวานนี้คือน้องเต็มที่มากๆนะครับเข้าห้องอัดนะครับแล้วก็โอ้โห หลายชั่วโมงเลยนะสำหรับเมื่อวานนี้เนาะแล้วก็เพลงนี้อุ๋งอิ๋งแบบคือน้องเหมือนอยากร้องอ่ะเหมือนน้องชอบเพลงนี้ด้วยนะทุกคนน้องเหมือนกับโปรโมทมาแล้วหลายครั้ง นะครับแล้วก็ฝึกซ้อมเพลงนี้หลายครั้งแล้วนะทุกคนจนเข้าสู่วันที่ได้เข้าห้องอัดเมื่อวานนี้นะทุกคนเพลงนี้น้องตั้งใจมากๆเพราะฉะนั้นแล้วกระแสไหนที่มารบกวนอุ้มอิ้มก็อาจจะมีเขาอุ้มอิ้มคิดว่าบอสโจดูอยู่แล้วแหละ นะครับคิดว่าบอสโจดูอยู่แล้วว่าอ้าวอันนี้ค่ายยักษ์ของเกาหลีเนี่ยกำลังจะปล่อยนะใช่ไหมครับทุกคนถ้าชนปุ๊บเนี่ยก็มีโอกาสแบบไปแข่งยากไง FC ก็ไม่อยากแข่งถูกไหมฮะเนาะก็มารอดูกันว่าจะอะไรยังไงที่ไหนอย่างไรเดี๋ยวน่าจะประมาณเดี๋ยวให้มันมาใกล้ๆวันก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดู feedback จากทางนั้นอีกทีว่าเขาจะปล่อยในวันที่1จริงไหมอะไรแบบนี้ถ้าปล่อยชน คิดว่าถ้าปล่อยชนพ่อแม่ FC ก็สู้แต่ว่าเราก็ไม่อยากให้ชนนะเนาะเพราะว่าเราก็ไม่อยากไปแข่งเราไม่อยากลุ้นนะครับว่า อะไรยังไงหรือว่าบอสโจอาจจะปล่อยก่อนหรือว่าอาจจะปล่อยทีหลังอะไรแบบเนี้ยก็มารอติดตามกันนะครับทุกคนเนาะว่าจะเป็นยังไงอะไรยังไงนะ <laughs> ลุ้นนะเพลงน้องออกมาแต่ละทีอุ้มก็จะเตรียมโทรศัพท์หลายๆเครื่องเนาะมาเปิดไว้แล้วก็ปั่นวิวช่วยลูกสาวครับทุกคนได้ไม่มากก็น้อยเนาะแล้วก็เราก็ลุ้นทั้งวันทั้งคืนน่ะถ้าเป็นเพลงอิงปล่อยออกมานะครับทุกคนเนาะก็อ่ะส่วนเพลงของกังนัมคลินิกอันนั้นคือได้สุดแล้วแหละ3ในมาแรงไม่มีใครทำลายสถิติได้แล้วกับเพลงโฆษณาที่ติด3ในมาแรงนะครับก็วันนั้นมีเพลงของไทม์ไทยมาเป็นกระแสเนาะตอนนั้นก็เลยแบบล้มยากนิดนึงอ่ะสำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้พี่อิมข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันครับ